ศิลปะมวยไทยใครก็รู้ เป็นนักสู้คู่ไทยแต่ปางหลัง ต่อยมวยเสียมมวยจีนจนหูพัง เตะฝรั่งมังค่าพม่าชม ในสมัยอาจารย์ขนมต้ม พม่าชมว่ายอดนิยมหลาย ตัวนิดนิดมีพิษอยู่รอบกาย สมเป็นชายเก่งฉกาจชาติมวยไทย มวยไทยนะครับ มีสิ่งที่จะผูกจิตผูกใจด้วยกันอยู่สี่ผูก ผูกที่หนึ่ง ผูกศีรษะเรียกว่ามงคล อาจารย์มอบให้เป็นมงคล ผูกที่สอง ผูกที่แขน เรียกว่าผ้าประเจียด อาจารย์มอบให้เป็นมงคล
ขึ้นกล้องนะ
ผูกที่สาม ผูกที่ข้อมือ หรือผ้าพันมือ ผูกที่สาม ผูกที่ข้อมือเรียกผ้าพันมือ ผูกที่สี่ ผูกจิตผูกใจ มีชื่อท่าเรียกว่า ขว้างหอกกุมกัน ท่านี้มีชื่อเรียกว่า กงจักรนารายณ์ ครั้งที่หนึ่งยังไม่ตาย ครั้งที่สองว่ายังไง หนึ่ง สอง เรียบร้อย การแสดงคีตะมวยไทยนะครับ จะเป็นการร่ายรำผสมกับการเต้นแอโรบิกด้วยท่ามวยไทยนะครับ
เทพพนม พรหมสี่หน้า สิงหยาตรา ช้างประสานงา หนุมานประสานกาย นารายณ์แปลงสอง